พี่แอน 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 ไป ตื่นได้แล้ว
ฮะ
ตื่นได้แล้ว
กูไม่ได้ฝังไปใช่ป่ะ
ไม่ได้ฝัน ก็มาปลุกเนี่ย เช้าแล้ว
ขี่มองกันเนี่ย
ตีห้า
โอ้ยเหี้ย มาปลุกอะไรเช้านักหนาจะรีบใช้งานกูไปไหนกูไม่หนีมึงไปไหนหรอก
ที่นี่เขาตื่นตีห้ากัน เขาตื่นตีห้าคนบ้านนอกอ่ะ
แต่แต่ แต่กูตื่นเก้าโมง
ที่นั่นมันที่กรุงเทพพี่มาอยู่ที่นี่พี่ก็ต้องตื่นตีห้า
เฮ้ย
หัวพี่เป็นไรน่ะ กระเซิงมาละ
มึงถามกวยมึงดีกว่า เปิดควยนองไงมันก็คิดเข้าไปข้างว่างแม่งไม่หลับไม่นอนเล่นกับหัวกูเนี่ยเหมือนคุยเขี่ยจิกเขี่ยอะไรกับหัวกูเนี่ยเพิ่งจะได้นอนแม้ประเกียมึงก็มาปลุก
มันหาเห็บกิน
โอ้ย เวรกรรมเวรกรรม
อืม
มาปลุกทำเหี้ยอะไรล่ะเช้าอ่ะ
เฮ้ยคนใจบาปเนาะ คนเขาจะชวนไปทำบุญ
หน้าอย่างมึงอะทำบุญ
ไม่ได้ใช้หน้าทำบุญเขาใช้เงินทำบุญ
ฟังเพียรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เพียดไม่ผิด
โอเค
ไป
ถือว่าใจใช้ได้
ดูสิหลับแล้ว
ก็มันไม่หลับไงมันเสือกมานอนตอนเช้า
มันหลับตอนที่พี่ตื่นนี่แหละ ดูสิเห็นไหมหลับนิ่งเลย
เย็ดเปียด เออเอามาไปด้วยเดี๋ยวเช้าเช้าแม่งขี้ใส่มุ้งกู <laughs> ไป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 เลย
มาลูกมามาลูกมา
อีบ้าไม่หลับไม่นอนกลางค่ำกลางคืน เร่งอยู่ระบงหัวกูเนี่ยแล้วเล็บก็คว่ำคว่ำเดี๋ยวเขี่ยเดี๋ยวจิกส่งตีอะไรนักหนาไม่รู้
เป็นรอยหรือเปล่าเนี่ยหัวพี่อ่ะ
แสบไปหมดแล้วหนังหัวกูเนี่ยออกไปลูกไปไปไป่
อืมลูกแม
ไปลูกไป
ไป
แม่งแดกหนังหัวกูกระเพาะตรงเลย เนี่ย ไอ้กระเพาะแดกหนังหัวกูเปล่าวะเหี้ยยังแสบไม่หายเลย
มันแดกหนังหัวแล้วมันกินเห็บ พี่นอนกับหมาไงเห็บหมามันขึ้นหัวพี่แล้วแหละ
บ้า บ้าครึ่งมันก็คังอะสิ
อืม เห็บหมัดอะ
ไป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 ทำบุญกันไป
ไปลูกไป
เฮ้ย
จะพามาทำบุญ
เนี่ยเหรอ
เออใกล้บ้านหนูเนี่ย
อ๋อ
รู้จักเปล่าขุนพลเล่าอูเดี๋ยวนะขุนพลเล่าปีกวนอูเตียวหุย
เออ กวนอู เตียวหุย
เออ คือบริจาคโลงศพไงพี่
อ๋อดีมากเลยทำบุญซื้อโลงศพเนี่ยกุศลแรงนะขอบอก
เออดี ทำบุญ ใช่
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พอเข้ามานี่ร่มเย็นมากเลยอะ
เย็น เนาะรู้สึกว่าอากาศเย็น
ข้างนอกข้างข้างนอกร้อน
อืม
อบอ้าวพอเข้ามารู้สึกเย็นเนาะ
เย็นเย็น
ครับผมที่นี่จะร่มเย็นหน่อยครับ
และหินอ่อน
ใช่ใช่
เป็นความเป็นความส่วนตัวนิดนึงครับ
ร่มเย็น
ใช่
อ๋อเหรอ
มา
ครับผม
พอเข้ามาก็ร่มเย็นเลย
บริจาคโลงศพ
อ๋ออยากบริจาคโลงศพเหรอครับได
จ้า
ครับ
้อ่า
ผมจะต้องทำยังไงบ้าง
โอเคอ่านี้เดี๋ยวเรากดเขียนชื่อครับ
แต่งชื่อ
จ้า
ชื่อนามสกุลอย่างเดียวครับ
ได้สองสองชุดสองชุด
คนละชุดคนละชุด
อ่าสองชุดนะครับ
รัตนาเขาอยากทำด้วยเขาอยากจะเจอผมชาติหน้าอีก
<laughs>
<laughs> บายบาย
อ่าครับผม
อ่าเขียนเสร็จแล้วจะต้องทำไง
อ่าครับผม อ่าเดี๋ยวครับผมอ่าเดี๋ยวผมอันนี้ ลบ
อันนี้เราไม่มีเงินสดนะเราโอนได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเค
ได้หมดเลยครับ
โอนเงินก็ได้
เป็นพร้อมเพย์ได้ครับผม
เงินสดก็ได้ได้หมดเลย
พร้อมเพย์
อ่าเดี๋ยวรบกวนอันนี้นะครับ จะเป็นเหรียญเจ้าพ่อกวนอูนะครับ
เอ่อ
อ่าจงติดตัวไว้นะครับนี่เป็นด้ายมงคล
อ๋อ
ได้บางคง
นะครับผมอันนี้จะเป็นฮู
โอ้มีหูให้ด้วยสุดยอด
ครับผมเป็นฮูของที่นี่เลยนะครับ
หูเนี่ยเอาไว้ไว้ติดกับรถได้ใช่ไหม
อ่าติดกับรถดีครับผมแล้วก็ติดหน้าบ้านนะครับติดหน้าบ้านก็ว่านะครับ
ติดหน้าบ้านก็ดี
อืม
อ่าอันนี้จะเป็นฮูของสามพี่น้องอ่าเดี๋ยวผมรบกวนอธิษฐานตามป้ายตรงกลางด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ
เราอธิษฐานตรงนี้กล้อง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อได้ได้
เฮียเฮียเฮียนำผมไปแล้วกัน
ตรงนี้ตรงนี้ อืม
อ่าอธิษฐานอีกทีนะครับข้าพเจ้านะครับเขียนชื่อตัวเองด้านหน้าเลยครับ
อ๋อ
สาธุสาธุสาธุ
ครับผมเสร็จแล้วเชิญมาหาผมด้านนี้เลยครับ
โอ้หนูยังไม่ได้กราบเดี๋ยวหนูกราบก่อน
ครับผมมาด้านนี้เลย
เสร็จแล้ว
ครับผมเสร็จแล้วเชิญด้านนี้ครับผม ครับอ่า เดี๋ยวพี่แอนนาเชิญด้านนี้ครับให้แอนนาจุดไฟแล้วใส่ในนี้นะครับขอส่งให้เจ้ากรรมนายเวรก่อนนะครับ
อ๋อครับครับครับ
อ่าเสร็จแล้วเคาะเหม่งเข่งนี่นะสามทีเลยครับดังๆตรงสติ๊กเกอร์ขาวๆอ่าค้าขายเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงการงานก้าวไกลครับ
สาธุ
อ้าวเสร็จแล้วค่อยกราบพระนะครับสามครั้ง ครับผมจุดไฟแล้วใส่ในกระถางเลยนะครับ
อย่าลืมข้อละครั้งนะครับ อ่า
สาธุ
ชีวิตเราอาจจะมาดังตัวแก่ก็ได้นะ
สาธุ
อ้าว
นี่
ขอละครั้งเลยครับ
เพราะระฆังค่ะ
สำคัญขอให้เสียงการดังฟังแล้ว ขอให้กังวาง
เรียบร้อยครับ
วางเว ว
ครับเดี๋ยวใบนี้ไปแปะที่โรงกันนะครับใบสีชมพูนี้นะครับ
อ๋อ
โอเค
อ่า
ได้ได้
ขอบคุณครับ
ไปเชิญด้านหน้าเลย
ได้
นี่ไง
ก็ก็จะมีขั้นตอนเนาะ
ก็ไม่ยุ่งยากอะแต่เพียงเราทำให้เป็นแค่นั้นเอง
อืม อันนี้ข้างละหนึ่งดอก
ข้างละดอกตรงกลางสาม
เออใช่ใช่
อ๋อ
ข้างละดอก
สวนสนามกันวุ่นวาย
นี่ตรงกลางสามพี่
<laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียมากนะครับ
ขอบคุณมากค่
ครับ
เฮียเฮีย
ะ
ผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเฮียฮึงครับเฮียฮึงอ่าศาลกวนอู
เฮียอึ้ง
เฮียฮึ่ง
อ่าเฮียฮึง
อึ้งสารกวนอู
ครับผมอ่าผมแนะนำอีกสถานที่อีกหนึ่งได้ดีไหมได้ไหมครับ
อืม ได้ได้
ได้ได้ได้
ปีนี้ปีเสือนะครับผมแนะนำว่าให้ไหว้เจ้าพ่อเฮงเจีย นะครับปีเสือต้องไหว้เจ้าพ่อเฮงเจียผมแนะนำว่าเจ้าพ่อเฮงเจียเสาสมอแคงของที่นี่จังหวัดพิษณุโลกครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดมานานแล้วเป็นสิบปี
อืม
อ่าจะมีข้างบนจะมีเจ้าพ่อเฮงเจียเจ้าพ่อเสือตัวเราเอี้ยะแล้วก็ไถ่สวยเอี้ยะเทพคุ้มครองดวงชะตาหกสิบพระองค์นะครับ
อ๋อ
แล้วขากลับอย่าลืมทานอาหารเจบนบนลงเจด้วยนะครับทานเป็นสิริมงคลนะครับ
วิวสวยไหมข้างบนวิวสวยไหม
อ๋อเพิ่งไปสิ เขา
แล้ววิวสวยครับวิวสวยงดงามมากเลย
โอ้ยดีมากเลยไปแน่ๆเงี้ยไปแน่ๆขอบคุณเฮียครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับครับ
อ่า ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้ว
สบายใจเนาะ
เออ
เฮ้ย
มีที่นั่งด้วย
มาเก้าอี้สแตนเลสด้วย
พักเข่าก่อน เดินไปเดินมาก็เมื่อย
นะ
เฮ้ย
เฮ้ยอันเนี้ยว่าไม่เห็นได้เลยอ่ะ
เอาอธิษฐานนานไปเลย
เอาเลย
ทำบุญสามร้อยอธิษฐานไปโอ้โหนานเกินเขาก็เลยไม่ให้เขาให้หนู
หรือก็นาง หรือก็หรือก็อธิษฐานนางก็แค่เห็นก็นางเหมือนกันนั่นแหละ
นะ เหรอ
เออว่าแต่รัตนาอธิษฐานอะไรอ่ะ
หนูอธิษฐานว่าชาติหน้าไม่ต้องเจอพี่อีกละ
ให้จบจากนี้
เบื่อเออจบชาตินี้พอละ เบื่อน้ำค้าง <laughs> เออ
อธิษฐานจริงๆอ่ะ ลำคาญเหรอจริงเหรอ
เออแล้วพี่อธิษฐานอะไร
ว่าอธิษฐานว่าถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้พบเจอกันทุกๆชาติไป
<laughs>
เออ
อธิษฐานกลับกันเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
หรือขาดก็ไม่ได้หรอกเชื่อสิเดี๋ยวก็หรือก็เหงาว่าก็เหงาก็กักกันไปงั้นแหละลึกๆอ่ะลึกอ่ะคิดถึงก็ใช่ไหมหรือว่าลักหน้า
เออ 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 เออเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็เออคิดถึงอะไร
เออเออ เบื่อเบื่ออยาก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 เบื่อเบื่อแต่พักหลังนี่อยากมากกว่าเบื่อ
ขาดคนงานไง <laughs> ขาดคนงาน
เวลาเวลาของงานหายากก็แหมภูเขาเขียวแล้วนะ
อืม อืม
นี่พี่เองอยากให้มาดู
มามามา
น้ำที่เราไปถ่ายปลามาเราไปถ่ายชีวิตปลามาปล่อยได้บ่อน้ำเต็มบ่อปลาเต็มบ่อเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาหลอกกูให้กูมาเสร็จแล้วก็หลอกใช้งานกู
มันแพงค่าคนงานอ่ะ
นั่นไงสิ
อืม
ว่าไม่มีคนงานก็คิดถึงค่าของกูเลยเย็ดเปียกนิสัยไง
อืม
หรือขาดก็ไม่ได้หรอกแล้วหน้า
ไม่ไม่ใช่นิสัยไม่ใช่นิสัย
น้องเพลงอะไร
ช่างดาน
สังดานบุญนึกเลี้ยว